สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ กรณีเราจะมาดูดวงชะตา 12 ราศีนะคะ เราจะดูแบบ 12 เรือนนะคะ ในสถานการณ์ ดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพ มาดูซิว่า ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกร มาดูซิว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เราจะดูแบบ 12 เรือนนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่คุณเปิดดูเนี่ยไปจนถึงประมาณนะ ประมาณกันยานะคะ กรกฎาคมประมาณกันยานะ กันยาเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับดวงทั่วไปแบบ 12 เรือน ในหมวดข้อที่ 1 นะคะ เราจะไม่แยกหรือไม่ได้เจาะจงนะคะ เพราะว่ามาอยู่ 799 ทำให้กับท่านแล้วนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะ ถ้าอยากรู้ก็ถามมาได้นะเกี่ยวกับ ในเรื่องของความรักข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ ข้อ 2 ก็คือความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนี่แหละค่ะ ดูซิสถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทุกสถานะ แล้วก็หัวข้อที่ 3 จะเป็นความรู้สึกของคนรัก นะมาเดาดูซิว่าคนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร ยังดีต่อเราไหมยังรักเราไหมโดยเฉพาะคนที่เป็นโสด คนนี้แหละฉันชอบไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่านะก็ไปดูในหัวข้อที่ 3 นะคะ ไปดูคลิปข้างล่างมาอยู่เจล9ได้ทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับ บอกลักษณะนิสัยของ 12 ราศี นะคะ ให้กับท่านนะคะ บางท่านก็ชมไปแล้วล่ะนะคะ ก็ไปดูมีในลิงก์ข้างล่างนี่เป็นคลิปพิเศษต่างๆ นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับดวงแบบ 12 เดือน ช่วงนี้นะชาวมังกรบอกได้เลย คุณตกอยู่ในห้วงของ ความรักในบางท่านนะคะ หรือห้วงของความแบบ เขาเรียกว่า แสดงถึงความพออกพอใจในบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่ามัน ก็แฝงไปด้วยความเครียดเหมือนกันนะชาวมังกร มันคล้ายๆกับว่าเจ้าชะตานั่นรู้สึกว่า ตกหลุมรักใครสักคนนึงหรือว่าเอ้ยฉันเจอแล้วเนื้อคู่อะไรประมาณนี้นะช่วงนี้ นะคะ นะ แต่มันก็มีแฝงไปด้วยความเครียดอยู่อ่ะนะเดี๋ยวเราจะมาดูแยกต่อไป นะเดี๋ยวเราดูเป็น ในแนวของ โดยรวมก่อนเดี๋ยวเราไปแยกงานเงินความรักสุขภาพ นะคะ ให้ นะ การเงินนะ ถ้าจะว่าช่วงนี้ก็นะพอมีเงินหมุนไปได้อยู่แต่ว่ามีเรื่องต้องจับใจเยอะเหมือนกัน ในบางท่านอาจจะ มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะไปติดต่อช่วงนี้ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องจัดการเองหมดในระยะนี้นะคะ แม้กระทั่งเรื่องงาน นะ เดี๋ยวเรามาแยกเลยดีกว่านะคะเรามาแยกดูให้เลยดีกว่าเสร็จแล้วจะสอดแทรกเข้าไปนะคะ นะถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยในบางท่านนะชาวมังกร บางท่านที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะคุณอาจจะโดนโยกย้ายหรือเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตำแหน่ง นะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาทำให้คุณเกิดความเครียดอยู่บ้างแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไป นะคะ ในบางท่านที่หางาน ก็ยังยากอยู่นะ แต่งานที่ทำอยู่แล้วเนี่ย ในบางท่านอาจจะทำงานในตำแหน่งที่ มีตำแหน่ง หรือเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย นะคะหรือทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย ในบางท่าน หรืออาจจะมีการเดินทางไป นะคะ ในลักษณะของงานที่อยู่ ต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับงานการลงทุน นะคะต่างประเทศเนี่ย แต่การลงทุนเนี่ยถ้าคุณคิดจะลงทุนเพิ่มเนี่ยไม่อยากจะแนะนำนะช่วงนี้ชาวมังกร นะคะแต่งานที่ทำหรือธุรกิจที่ทำอยู่แล้วเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่ดีๆอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่คุณ ยังพอใจในสิ่งที่จะทำต่อไปแม้จะมีอุปสรรคต่างๆ ในบางครั้งเนี่ยหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแฝงไปด้วยความเครียดหรืออาจจะโดนหักหลังในเพื่อนร่วมงานหรือว่า มีปัญหา ในลักษณะที่แบบ อุปสรรคเข้ามานะคะแต่อย่างไรก็ตามนะ คุณก็สามารถแก้ปัญหาผ่านไปได้อยู่นะสำหรับเรื่องงาน โดยเฉพาะบางท่านที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่งเนี่ย นะคะ คุณต้องอดทนนะคะทำไปแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ นะ ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะทำงานสองอย่างหรือ การงานที่แบบ ต้องหาจ็อบต้องทำงานเนี่ยวิ่งเต้นอยู่คนเดียวเนี่ยนะเพื่อที่จะให้มี รายได้เพิ่มเนี่ยนะคุณต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องระมัดระวังเรื่อง อาจจะโดนแบบคดโกงหรือโดนหักหลังนะคะ ต้องดูดีๆส่วนคนที่หางานใหม่เนี่ย ยังยากอยู่นะคะยัง นะช่วงนี้นะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะนะผ่าน วิกฤตไปเป็นช่วงระยะหนึ่งนะคะการดูเนี่ยมันเป็นช่วงระยะหนึ่งนะคะในช่วงที่คุณเปิดไปถึงประมาณกันยาเนี่ยในช่วงนี้คุณก็ต้องหางานสำหรับคนที่หางานใหม่นะก็ค่อนข้างจะยากอยู่ นะคะการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ มาดูเรื่องการเงิน นะการเงินก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่หนักใจอยู่ถึงแม้ว่าจะ มีการหมุนเวียนเงินที่ หมุนเงินเนี่ย หมุนเงินเป็นว่าเล่นเนี่ยนะ แต่เจ้าชะตามีโอกาสนะที่จะ ได้เงินนะคะมีโอกาส นะคะมีโอกาสมีเงินเข้ามา ถึงแม้ว่าเข้ามาแล้วจะหนักใจอยู่เพราะว่าต้องมีการที่จะต้องเคลียร์บางอย่าง นะมีการเจรจาหรือบางท่านอาจจะใช้เงินเป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยว นะแต่บางท่านก็ เป็นลักษณะของใช้จ่ายในครอบครัวหมุนในใช้จ่ายครอบครัวอย่างระมัดระวัง เงินบางอย่างนะอาจจะถูกยกเลิกไปบ้างนะ ถูกยกเลิกไปบ้างแต่ก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ นะคะ มันเลยทำให้คุณเครียดเรื่องเงินนะ มันเหมือนกับจะมีเงินอยู่ในมือแต่พอมีปุ๊บ ต้องจ่ายออกไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ โดยเฉพาะจับจ่ายในเรื่องของการไปเที่ยวหรือสำหรับบุตรหลานนะหรือใช้จ่ายในครอบครัวนี่หนักหน่อย นะคะชาวมังกรนะคะ นะ ถ้าจะบอกโชคลาภนะมันก็เหมือนกับว่ายัง ช่วงนี้รู้สึกว่ามันอาจจะ อยู่ในระดับปานกลางนะคะถ้าพูดถึงโชคลาภชาวมังกรนะคะ ถ้าเราจะมองในเรื่องของความรักนะบางท่านนะอาจจะ มีการแบบเขาเรียกว่า เดินทางไปหาคนรักหรือคนรักเดินทางมาหาหรือบางท่านตก อยู่ในห้วงของความรักเจอคู่อะนะแต่ว่าเจอปุ๊บแทนที่จะมีความสุขกลับมีความเครียด <laughs> นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า มันเหมือนกับว่ามีอุปสรรคของระยะทางในบางท่านนะคะเราจะไม่เจาะบอกรายละเอียดนะสถานะเราไม่บอกนะคะไปดูในหัวข้อที่2ที่3เหมือนกับว่าจะเจอคนรักและเจอคู่แล้วนะช่วงนี้กำลังตกอยู่ในห้องของความรัก นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ใน สถานะใดก็ตามหรือ อาจจะเป็นลักษณะ คนรักที่คุณขอพรคุณจะพบรัก นะคะ คุณจะพบกับความรัก แล้วก็อาจจะมีการเดินทางหรือคนรักจะเดินทางมาหาเนี่ยนะ บางท่านอาจจะอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศก็มีนะคะคนรักเนี่ย นะ เนี่ยนะ อุปสรรคปัญหาของคนชาวมังกรนะช่วงนี้นะจะเป็นลักษณะของการเดินทางระยะทางมากกว่า นะสำหรับความรักหรือคนบางถ้าเรามองอีกแบบหนึ่งก็คืออยู่ห่างไกลกันถ้าคนมีครอบครัวนะหรือคนที่คบกันเนี่ยแต่เราจะไม่แยกสถานะเอาเป็นว่าเป็น รวมๆกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะการดูทั่วไปแล้วเราจะไม่เจาะให้นะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ ติดตามกันอยู่แล้วคงพอจะทราบ บางท่านยังไม่ทราบก็ไปดู ก็ถามมาได้ในหัวข้อที่แยกเกี่ยวกับความรักทุกสถานะคนมีครอบครัวแต่งงานแล้ว คนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันแม้กระทั่งคนที่โสดก็ทำให้นะคะแต่อันนี้เราจะไม่แยกเอาเป็นว่าช่วงนี้ ชาวราศีมังกรอยู่ในห้วงของความรัก นะคะหรือมีโอกาส อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือบางคนมีคนรักอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศหรือไกลกัน นะอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันก็คือระยะทางนี่แหละทำให้คุณต้องเครียดเกี่ยวกับมันอยู่ไกลกันเนี่ย แล้วมันคุยกันไม่รู้เขาจะเอายังไงเขาจะไปหรือเขาจะมาไหม หรือบางท่านอาจจะมีคนรักทำงานอยู่ไกลกันเนี่ย โดยเฉพาะคนที่ขอพรนะคนรักเนี่ยชาวมังกรน่ะ มีโอกาสได้พบเจอนะคะ มีโอกาสได้คุยกันแต่บางมันไม่ได้มาคนเดียวนะ ต้องคุยให้ดีๆ นะคะ มีโอกาสพัฒนานะคะ แต่ในบางท่านที่อยู่ในสถานะอีกสถานะหนึ่งนะอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับคนรักปันใจนะเนี่ยมันมีก็ขอพูดซะหน่อย นะคะมันก็มีเกี่ยวกับคนรักปันใจอยู่สำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะคะ แต่มันเรื่องสำหรับคนโสดนี่แฮปปี้มากๆนะ โดยเฉพาะคนที่ขอพรนะ ก็มีโอกาส ที่จะได้พบรักนะมีโอกาสจะพัฒนากันไป นะ ทีนี้มาดูปัญหาสุขภาพสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แต่ก็มีบ้างเรื่องปวด เมื่อยตามตัวปวดเอ็นปวดกระดูกปวด โรค ที่มัน โรคเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นโรคแบบปกตินะคะ นะสำหรับ12เรือนเนี่ยนะ ถ้าเราจะมองในลักษณะอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเรามองชาวมังกรในแบบ12เรือนเนี่ยนะถ้าจะว่าไปแล้วนะ ค่อนข้างจะมี ความเครียดอยู่ ประมาณอยู่สัก 30% ก็ได้ว่าได้ 30-40% นะถ้าบอกว่าความเครียด นะคะ นะ มันเป็นอย่างเช่นความเครียดที่เกิดจาก คุณไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ยังไม่ให้ยื่นมือเขาช่วยคุณเลยตอนนี้นะคะ แม้กระทั่งเรื่องที่คุณจะลงทุนบางสิ่งบางอย่างบางท่านลงทุนไปผิดหวังในสิ่งที่ลงทุนไป มันเป็นอย่างนั้นบางทีก็ผิดหวังในเรื่องของความรักมีความสุขอยู่แต่ในครอบครัวกับบุตรหลานแต่บางท่านความสุขที่หาได้กับครอบครัวบุตรหลานมากกว่า นะคะหรือเพื่อน เนี่ย ให้กำลังใจหรือว่า คอยแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยนะสำหรับชาวมังกร นะคะ การเดินทางก็ถือว่าโอเคนะเดินทางไปได้ไปไหนมาไหนก็ถือว่าไม่มีอุปสรรคมาก นะคะเพื่อนฝูงก็ดีเนี่ยแหละนะ ญาติพี่น้องก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ช่วงนี้นะคะ คนช่วยเหลือก็พอมีบ้างนะแต่ก็ ส่วนใหญ่ชาวมังกรจะเป็นคนที่ มีความเก่งมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะจัดการอะไรเองหมดนะมันยุ่งยากบางทีก็โอ้ไม่ทันใจทำเองอะไรประมาณนี้นะชาวมังกร งานใหม่นี่ก็ถ้าเกิดความเครียดเนี่ยเหมือนกันงานใหม่ที่หานี่ก็ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ยังหาอยู่ในบางท่านแต่คนที่ทำอยู่แล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานระหว่างประเทศเนี่ย หรือการค้าระหว่างประเทศก็มีโอกาสจะดีขึ้น นะคะมีโอกาสทำเงินอยู่แต่ว่าก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไป นะคะ สำหรับชาวราศีมังกร ในลักษณะของแบบ12เรือนนะคะ นะ ถ้าจะมองไปที่โชคลาภก็ไม่เท่าไหร่นะคะชาวมังกร นะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เสี่ยงไปนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าได้ก็ไม่คุ้มทุนอะไรประมาณนี้ นะ ก็หมุนเงินเหมือนกันนะชาวมังกรเนี่ยหมุนนะ ในบางท่านนะคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ขอกระโดดหน่อยนะบางทีพูดแบบ12เรือนเนี่ย นะมันบางท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือปัญหาของคนรักมีปัญหาสุขภาพ นะคะ นะคะก็ต้อง ดูแลกันนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ค่อนข้างจะนะมีความเครียดเข้ามาอยู่บ้าง 40% อย่างที่บอกนะ 40% 30-40% นั่นแหละมันเรื่องของการลงทุนก็ยังไม่เหมาะเรื่องของงานที่หาก็ยังไม่ได้ ผู้อุปถัมภ์ก็ยังแย่อยู่นะคะ โชคก็อยู่ในเกณฑ์ 50-50 นะแล้วก็อาจจะ ปัญหาสุขภาพตัวเองก็ปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดอะไรนี่นะหรือบางสิ่งบางอย่างถ้ามองในเรื่องงาน หรือเรื่องเงินก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะคะกับเงินที่ไปติดต่อหรืออะไรเงี้ย นะคะ แต่มันดีหน่อยพอจะแฮปปี้หน่อยสำหรับคนโสด ชาวมังกรอาจจะพบกับความรักนะหรือเจอคู่นะหรืออยู่ไกลกันถึงต่างประเทศหรืออยู่ไกลนะปัญหาการเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียด นะคะ นะ โอเคนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ ก็ถือว่านะ พอไหวอยู่ในช่วงนี้นะคะพอสู้นะ สู้ไหวอยู่พอเงินก็ยัง อย่างน้อยก็ยังมีการเงินหมุนเวียนเข้ามาได้อยู่บ้างอะนะคะ ก็มีเงินเข้ามาบ้างอยู่บ้างอะนะคะ นะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายครั้งนี้นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะเดี๋ยวเราจะ มีการทำนายกันใหม่ ใน คลิปถัดไป ประมาณช่วงกันยา กรกฎาคมสิงหาประมาณกันยาเราจะมีการทำนายกันใหม่นะคะ นะ สำหรับคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในครั้งต่อไปโอเคค่ะขอบคุณค่ะ